วันนี้เราก็จะมาทำอาหารกันนั่นเองนะคะ ก็เป็นการอัปเดตของ Grow a Garden นั่นเอง Cooking นั่นเองเนาะ ก็จะมีน้องหมูอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งหมูทุกๆชั่วโมงจะมีการสุ่มอาหารที่เราทำเนาะ ซึ่งสูตรอาหารเราจะทิ้งไว้ตรงแคปชั่นนะคะ ไม่ใช่แคปชั่นดิ ตรงคอมเมนต์นะคะ เป็นเว็บไซต์ของ Wiki Fandom เนาะ มันจะมีสูตรอยู่ด้วยเนาะ ซึ่งอย่างเนี้ย อันนี้เป็นสลัดใช่ไหมเราก็ต้องใช้ sugar apple lily bell ไม่ใช่ lily bell ดิ bell pepper นะคะ ดักอา bone blossom 3อันเนาะ แล้วก็ cooking ตรงนี้เลย พอผ่านไป 5 นาทีนะ ก็จะต้องให้น้องหมูนั่นเองเนาะ การ cooking แต่ละอันก็จะมีระดับแล้วก็ของรางวัลแตกต่างกัน นั่นเองเนาะแบบดังนี้ แล้วก็อัปเดตมาใหม่นะคะ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า trading ticket เนาะมันเป็นการลดโอกาสโดนเหลี่ยมจากการ trading นั่นเองเนาะจะถามว่าสำหรับเราแล้วการ trading ก็ควรมีคนกลางเนาะ ก็สำหรับคอมเมนต์นี้ด้วยเนาะเพราะว่า น้องเขาก็โดนบิดจากช่องนี้เนาะเราก็ขอไม่พูดอะไรมาก ขอเป็นคำเตือนนะคะว่า การจะเทรดอะไรก็ตามก็ควรระวังด้วยเนาะควรจะหาคนไว้ใจเป็นคนกลางด้วยนั่นเองนะ ต่อมาก็คือเพิ่มสปริงเกอร์อันใหม่ชื่อว่า Grandmaster นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ ของ crafting จากโต๊ะ craft อีก2อันที่มาใหม่เนาะ แล้ววันนี้เราก็จะมา